ซ้อมสองสามฉากแล้วก็ซีจบนะครับเพื่อที่ทำการย้ายเวทีนะครับ พาเบิงเป็นน้ำจิ้มสะก้อนนะครับฉะนั้น ผู้ที่อยากซื้อบัตรทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับเพราะว่าอีเมลถามมาหลังเพจหลายหลายนะครับ เวลาซื้อซื้อตั๋วเสร็จแล้วให้ส่งสลิปไปที่เพจ ซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับหรือลิงก์ตรงที่ที่แม่แม่จิ้มไปซื้อบัตรเด้อแม่บ่ส่งไปเพจคณะหรือเพจอื่นๆนะครับถ้าถ้าส่งไปเพจอื่นนี่ บ่รับประกันเด้อว่าสิได้เข้ากลุ่มครับต้องส่งไปที่เพจ ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับ ซื้อตอนนี้เลยแม่อย่าไป ว่ามือนั้นมือนี้นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดก็มีไลฟ์สด นะครับให้ได้เบิ่งบรรยากาศการแห่ฉลอง ตาตั้งสัญญาบัตรพัดยศ พระอาจารย์ พระมหาอภิเศร้านะครับ ก็จะมีทีมศิลปินพระเอกนางเอกไปร่วม งานด้วยครับ เมื่อนี้นะครับระบบเครื่องเสียงก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็เสียงนี่ใบบักขามขู่ลงเบิดวังเพิ่นทดลองเสียงนะครับวันนี้นะครับก็เปิดเครื่องเสียงระบบใหญ่เลยทั้งสองฟังนะครับเหมือนออกงานจริงนะครับมื้อนี้ก็จะเต็มร้อยครับเต็มร้อยแล้วก็ วันที่ยี่สิบเจ็ดก็ ปังเลยครับเบิงเลยครับนะวันที่ยี่สิบเจ็ดฉะนั้นเฝ้าซื้อบัตรเด้อแม่นะครับ สวัสดีเจ้าภาพไม่เจ้าภาพเก่านะครับทั่วทุกสารทิศทั่วทุก จังหวัดในประเทศไทยที่เจ้าภาพเอินใส่เอินหาลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยครับ ฉะนั้นเจ้าภาพใหม่นะครับยังบ่ทันได้มีหมอลำไปสมโภชนะครับกับหมอลำใจเกินร้อยน้ำเด้อศูนย์เก้าสี่แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าสี่แปดหนึ่งเก้าสี่หนึ่งสามห้าหมอลำใจเกินร้อยหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นหมอลำศิลปวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัยครับ หัวหน้าบอยอนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นบ่เตยหลายจนผู้เฒ่าเบื่อแล้วก็บ่ลำเรื่องหลายจนวัยรุ่นเซ็งครับ ไก่ไก่มองใดก็ยังคงรับงานราคาเก่าครับฝากลูกหลานอีกหนึ่งคณะไว้นำเด้อครับปีนี้ปีที่สิบปีทองของหมอลำใจเกินร้อยฉากแสงสีเสียง นะครับรวมไปถึงผลงานการโชว์นี่ มีโซ่ใหญ่สิบกว่าโซ่ครับให้ได้เบิงเด้อแม่นะครับ ในส่วนของลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นกระดูเดือดเผ็ดมั่นทั้งสองเรื่องลูกหลานซ้อมไปสองเรื่องนะครับเรื่องใหม่ล่าสุดปีที่สิบก็กติกาเมียน้อยนะครับแล้วก็เรื่องล่องลงมากกับเสน่หานางทาสซึ่งเป็นหมอลำเรื่องที่ลูกหลานใส่ล่ำตั้งแต่เปิดฤดูกาลที่หนึ่งหรือเปิดป้ายเปิดประมาณกลางเป็นหมอลำใจเกินร้อยปีแรกเอามารีมิกให้ได้ ม่วนครับ นะครับตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมนะครับทุกทุกภาคส่วนบ่ว่าสิเป็นอ่าเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะซ้อมใหญ่กันนะครับวันนี้นะครับเสียงสิดังกระหึ่มแน่จักหน่อยนะครับ ครูบาอาจารย์นิสิตนิสิตนักศึกษาหรือ อ่าพี่น้องป้องปายสุโภสุคนนะครับมื้อนี้ลูกหลานก็ขออนุญาตหนึ่งวันนะครับเพื่อซ้อมใหญ่เต็มระบบ นะครับเสียงอาจจะไปรบกวนแน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อแม่นะครับ ยี่สิบเจ็ดนี่ลูกหลานเปิดฤดูกาลแล้วก็ได้ออกเดินสายแล้วบัดนี้ก็ซิมิดซีรีแล้วบัดนี้ นะครับ หมอลำก็สิไปกินข้าวบ้านนั้นบ้านนี้ ไปมอบความม่วนความซื่น ออกเดินสาย เอาผลงานการแสดงฤดูกาลที่สิบไปฝากต้อนพี่ต้อนน้องนะครับนะครับย้ายนะครับ พี่นิวพี่นิวไป โพสไอ้ ขอ ขอไอ้ เสียง โพสโพสโพสที่พี่เพจให้หน่อย เพราะไลฟ์สดขายบัตร นะครับ พี่พี่นิวก็มาประจำการตั้งแต่ วันที่สิบแปดแล้วนะเพื่อเตรียมพร้อมนะครับดึงพี่น้องเข้ากลุ่ม เกือบได้อลาออกจากบริษัทแล้ว ไม่เป็นไรบริษัทใหม่ตั้งแล้ว หมอลำใจเกินร้อยรับรับรับ นะครับอันนี้การเตรียมความพร้อมแม่บนต้นพ้ายางไปเบิ้งนะครับ อันนี้อันนี้เป็นเป็นในส่วนของเอ่อเวที
เด็กๆรอบนเวทีเลยครับ ตอนนี้เลยครับ
ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับแล้วก็ป้ายอ่าป้ายป้ายสปอนเซอร์ครับติดแล้วนะครับ
เช็ค ชื่อเทสสวัสดีครับ
ฉากแสงสีเสียงพร้อมนะครับ จอ แอล อี ดี พร้อม
เสียงจากเวท
นักแสดงพร้อมีผู้เบิงพร้อมไปครับ
หมอใจร้อยจากบ้านพักหมอใจร้อยคำคืนมือ
นะครับผู้เบิงพร้อมไป นะถ้าพร้อมแล้ว
ร้อย ไปรบกวนพ่อแม่พี่น้องมีหมอแค้นแฟนๆล่ำที่บอกที่แม่พี่น้องชาวแสดงพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงกับท่านให้พี่น้องวันอาทิตย์ตรงนี้นะครับผมสองทุ่มครึ่งโดยประมาณหลังหมอลำใจร้อย ขออนุญาตใส่เสียงนะครับในการซ้อมใหญ่เป็นมือสุดท้ายก่อนที่ นะครับสิได้ขยับขยายใหญ่ที่
อยู่ตรงไหนคะคืออย่างครับบอนนบอโลนะครับ
นะ ไป ตั้งที่วัดสว่างมงคล
ตั้งคำถามไหมครับอันยังอันยังอยู่ตรงไหน
นะครับร่วมแสดงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับผมเป็นมือเปิดฤดูกาลของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยนะค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายเป็นมือใส่เครื่องใหญ่ ขออนุญาตอีพ่ออีแม่พี่น้องบ้านไก่ท้ายแล้วก็เป็นคำขึ้นที่ใส่เครื่องใหญ่เต็มระบบนะครับในการซ้อมใหญ่ลั่นมือสุดท้ายหลังจากนั้นก็สิไปพ้อพี่น้องในวันเปิดฤดูกาลนั่นก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่จะถึงนี้นะครับกับประธานอภัยพี่น้องไว้นำนะพี่น้องเคหะบ้านเรือนหรือพี่น้องบ้านไกลเรือนเคียง
แชร์แล้วบ่าวนอน
นะครับหากไปรบกวนพี่น้องประธานอภัยพี่น้องไว้นาทีตรงนี้หรือพี่น้องผู้ใดที่นะครับอยากสิมาเมืองบรรยากาศ การซ้อมใหญ่ของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยเรียนเชิญเด้อนะครับมื้อนี้ม่วนนำกันนะครับอาจจะไม่ซ้อมถึงกับดึกมากนะอาจสิลั่นเฉพาะคอนเสิร์ตหรือลำเลืองไปประมาณจะสองสามฉากอาจสิบ่ถึงสอดแจ้งนะครับมื้อนี้ขออนุญาตพี่ขออนุญาตพี่น้องบ้านเกิดเคียงหรืออีพ่ออีแม่ทุกๆท่านอนุญาตใช้เสียงอีกหนึ่งคืนถือว่าวันนี้เป็นการใช้เสียงเต็มรูปแบบเต็มระบบนะครับเพื่อซ้อม
ตั๋วออนไลน์กลุ่มปิด แม่โซพิษ แม่โซพิษครับจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดครับ
ในมือสุดท้ายก่อนที่สิเดินสายใน ฤดูกาลปีที่สิบหรือหนึ่งทศวรรษหมอลำใจเกินร้อยนะโดยการนำทีมงานของหัวหน้าบอยศิริชัยนะครับนำผลงานการแสดงมาฝากพี่ฝากน้องวันที่ยี่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับพี่น้องหากได้ยินเสียงไปแล้วก็เรียนเชิญแล้วกันครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับณวัดสว่างมงคลบ้านโนนสแบงนะครับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยหนึ่งทศวรรษนะครับมอบเป็นความสุขหรือมื้อนี้พี่น้องสิเดินทางนะครับมาชมในการซ้อมใหญ่กับเรียนเชิญได้นะครับมวลกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยนะคำขึ้นมื้อนี้เป็นคำขึ้นสุดท้ายในการซ้อมใหญ่ขออนุญาตอีพ่ออีแม่พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงหรือนะครับเคหะบ้านเรือนทุกๆท่านหากเสียงนี้ไปรบกวนพี่น้องเด้อ
ทดสอบอ่าผู้หญิงที่ถือพัดใบโพสยามเมืองยิ้มหนูมาบนเวทีเลยลูก
สุดยอดใจเกินร้อย
อ่าเร็วๆทุกคนเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ซ้อมถือก่อนเร็ว ทำเวลาด้วยนะครับใบโพ
ต่อก่อนทำน้องขอนแก่น
มันจะยังไม่ครบครับประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนปรึกษาพี่นิ้วก่อนครับว่าน่าจะน่าจะไลฟ์
ประมาณสิบคนหรือเปล่าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมันของจะมาถึงพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่ง
น่าจะนะวัดศิไลมองใดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอนนปรึกษาพี่นิวก่อนนะครับ เพราะว่า เพราะว่าต้องถามสกอนพี่น้อง นะครับแต่เมื่อเช้านี้บอลนมาซีไลสดเนี่ยเว้ยสองกีสองใจ ถ้าไลกลุ่มเปิดกับ หัวหน้าสิจมบอลนอีกก็เลย บอลนอัดคลิปมันก็เลยไปถามไอ้
อ่าทุกคนเลยครับที่ถือพัดใบโพถือ
นะครับ เพราะว่า บางบางบางการโชว์นะครับจะชุดชุดเนี่ยปล่อยออกไปแล้วแต่การโชว์เรายังไม่ปล่อยครับแต่
หยิบใบโพแล้วขึ้นมาที่เวทีเลย
สุดยอดเลยแม่บอลนนบอกเลยตั้งแต่เอ่อที่ที่ปล่อยออกไปคือโชว์ finale เนาะปล่อยออกไปแล้วก็ยังเหลือโชว์วัฒนธรรม โชว์เอ่อซอแอน โซ่หัวหน้าโซ่บอสกับซ้อคู่กันอีกนะครับครับอลังการแบบ แบบพรึบพรับพรึบพรับคือแม่งทับบินเซินใส่กันเลยแล้ว นะครับไม่ผิด หกพัน แล้วนะครับจะ หกพัน ท่านแล้วนะครับเหลืออีกมืออื่นนะครับแล้วก็ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอีกสองมือนะครับแต่บอลนนอยากให้ซื้อบัตรไว้แต่เนิ่นๆนะครับเพื่อที่จะเตรียมได้เตรียมความพร้อมนะครับเพราะว่า ถ้าซื้อมือไลฟ์สดอาจจะสัญญาณเน็ตกระตุกแอดมิน หัวหยองแน่เพราะว่าแอดมินหนึ่งคนเห็นงานหลายอย่างครับ
อ่าขึ้นมาทุกคนเลย
นะครับ ก็อยากให้ซื้อไว้แต่เนิ่นๆนะครับ
เอาเอาให้แถวโซนด้านหน้าก่อน
อาจจะไปไลฟ์ในกลุ่มก็ได้ครับนะ
โซนด้านหลังสิบคนเดี๋ยวเราค่อยใช้
เพื่อนซีรั่มสามฉากแล้วก็
เอาให้แถวโซนด้านหน้าก่อนโซนหลังสิบคนเดี๋ยวเราค่อยใช้
จบ นะจบแล้วก็จะรื้อเวทีเพื่อที่จะย้ายไปที่วัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงนะครับ
ได้แล้วถ้าเป็นไปได้เอาไปเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยนะครับ
เนี่ยน้องๆกันแล้วแปะขนมาแล้วตอนนี้ตอนนี้ทีมงานโดมเล็กจะเป็นที่แต่งตัวของศิลปินครับศิลปินจะแต่งตัวทั้งพุ่นนะครับ
เอาให้ด้านหน้าให้ครบทุกคนก่อน
แต่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นของน้องๆนะครับ
อ่าด้านหน้าเอาพัดถือให้ครบทุกคนก่อน
ที่แต่งตัว
โซนหลังอีกสิบคนเดี๋ยวเราใช้พรุ่งนี้
บัตรหน้างานเปิดฤดูกาล
หรือไม่เดี๋ยวเดี๋ยวสลับ ซ้อมสลับกันก่อนก็ได้
จักบาท บอนนบอท่านได้ถามพี่นิวแต่ปีที่ที่แล้วร้อยหกสิบบาท นะครับปีที่แล้วเพราะว่าปิดฤดูร้อยดอก นะครับ
อ่าพร้อมยัง
มวลคือเก่านะครับ
ตั้งแถวเลยตั้งแถวเลย
น้องๆก็กำลังซ้อมกันนะครับ
เอาเอาจากคนข้างหลังก่อน
ไม่ต้องไส้กรอกชมพร้อมกันเดี๋ยว
เอโอ เอาจากแถวหลังมาให้แถวหน้าให้ครบทุกคนก่อน
มีคนตัดไปลงเพิ่นว่า สนับสนุนอยู่แล้ว
มันจะตามมาอีกทีพรุ่งนี้มันอ่าสิบอัน
ร้อยหกสิบ ซื้อเลยค่ะยี่หกยี่เจ็ดมีรถแห่ แม่นครับมีมีรถแห่พัดยศพระอาจารย์ยุวัฒน์พร้อมนะครับไปแห่ตั้งแต่เทศบาลตำบลขามเรียนนะครับซื้อแล้วจ้าขอบคุณครับ ใจเกินร้อยคือที่สุดนะครับเอานะครับภาพเบื้องบรรยากาศพอหอมปากหอมคอบดีน้องเขาก็คีซ้อมเพลง นะครับเพลงโชว์ใหม่ใจเกินร้อยบอนนสิได้รำล่าแล้วเพื่อนว่าบรรยากาศจากเจ้าเวลาหากมาลัยบรรยากาศจากพี่น้องเวลาหากดอนมากครับแม่
อ่าครบหรือยัง
นอนหลับฝันดีกินข้าวแซ่บรับมาได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนพบพ่อกันหลังเที่ยงคืนกับหมอลำใจเกินร้อยลำเรื่อง
สวัสดีครับแพรรี่เต้นผิดไม่รู้เลย